สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงแบบง่ายค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ ใบตองกว้าง 8 เซนติเมตร ยาว 22 เซนติเมตรค่ะ ใบตองกว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 15 เซนติเมตร ใบตองกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 9 เซนติเมตรค่ะ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น 1 ชิ้นนะคะ ความสูงของต้นกล้วยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 เซนติเมตรค่ะ แม็กเย็บ กรรไกร ดอกบัว ดอกคัตเตอร์ และดอกกล้วยไม้ค่ะ วิธีทำเราจะทำ2แบบนะคะ อันนี้คือแบบที่ 1 อันนี้คือแบบที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนก็มีดังนี้นะคะ แบบที่ 1 เราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ 6 เซนติเมตรค่ะ เราจะพับแบบที่ 1 ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก ให้เราหงายใบตองขึ้น แล้วพับฝั่งขวามือเข้ามาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วพับซ้ายมือเข้ามาค่ะ ให้ปลายแหลมนะคะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ พลิกใบตองขึ้นนะคะ แล้วตัดส่วนที่เกินออกค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แบบที่ 1 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่ 2 นะคะ แบบที่ 2 เราจะพับสามเหลี่ยม และใส่ใบตองกลีบใบพัดค่ะ ใบตองกลีบใบพัดนะคะ เราใช้ใบตองอ่อนนะคะ ใบตองมี2ด้านนะ แล้วก็พับใบตองลงครึ่งหนึ่งค่ะ เมื่อเราพับใบตองเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปค่ะ ฝั่งนี้3กลีบ ต่อมาใช้นิ้วชี้เหมือนเดิมนะคะ ดันเข้าไปค่ะ ด้านหลังให้เราพับเข้านะคะ ถ้าหากว่ายาวนะคะ เราก็ตัดออกค่ะ พับเข้านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วใช้ แม็กเย็บไว้ค่ะ แบบกลีบใบพัดนะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับสามเหลี่ยมแบบนี้นะ สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โดยใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ 8 เซนติเมตรนะคะ ให้เราหาจุดกึ่งกลางนะคะ ฝั่งขวามือพับลงค่ะ แบบนี้นะ ฝั่งซ้ายมือก็พับลงค่ะ รีดเล็กน้อย เสร็จแล้วให้เราพับฝั่งขวามือเข้ามาค่ะ ให้ตรงกันนะคะ แบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือให้เราพับเข้ามาอีกค่ะ แล้วใช้นิ้วชี้นะคะ กดไว้ แล้วรีดให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วให้เราจับขึ้นมานะคะ จะได้แบบนี้นะ แล้วพลิกกลับด้านค่ะ ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำกลีบที่อยู่ตรงกลางนะคะ ของดอกกล้วยไม้ เราจะเอานี้วางไว้ก่อนเนาะ ส่วนนี้เราไม่ใช้นะคะ เก็บไว้ เราจะใช้ส่วนที่อยู่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ดึงออกค่ะ จะเหลือแบบนี้นะคะ แล้วให้เรานำมา เย็บติดกันนะคะ แบบนี้นะคะ พับเข้าเล็กน้อย ให้มุมของตรงนี้เหลื่อมกันเล็กน้อยนะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำกลีบใบพัด มาติด ข้างล่างนะคะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แบบที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะทำฐานกระทงนะคะ โดยใช้ แบบที่1นะคะ มาวางทาบลงค่ะ แล้วให้ใช้ ไม้กลัดไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำ แบบที่2มาแปะ ไว้นะคะ ตรงกลาง ให้เรานำใบตองมาตัดเป็นวงกลมนะ แล้วก็ วางทาบลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรานำ ดอกบัวนะคะ มาวางตรงกลางค่ะ เรานำธูปและเทียนนะคะ มาปักตรงกลางดอกบัวค่ะ แล้วให้เราใช้ดอกคัตเตอร์นะคะ มาปักล้อมรอบนะคะ